รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟครูสเลน
ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 9 มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟต์ได้เช่นเคยนะคะ กับรายการ 9 มิลลิเมตรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกๆคนเลยนะคะ ให้ร่วมกันบริจาคสิ่งของค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งนะคะ หรือว่าน้ำที่สะอาดสะอาดเนี่ยก็จำเป็นมากเช่นเดียวกันเลย
ใช่แล้วค่ะน้องปุ๋ยร่วมบริจาคได้แล้วนะคะ ตามหน่วยงานที่รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยใกล้บ้านคุณค่ะ
ตกสะเก็ดแรกวันนี้นะคะ ก็ต้อนรับลมหนาวกันเลยที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็จะพาไปดูวิธีการขอพรรูปแบบใหม่นะคะ ที่ใครเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Amazing มากๆ เพราะว่าเขาใช้วิธีการโยกหินค่ะ
แปลกแต่จริงนะคะ เพราะชาวบ้านตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนค่ะ เชื่อกันว่านะคะ หากใครอธิษฐานขอพรแล้วเนี่ยโยกหินยักษ์ก้อนนี้ได้ ก็จะสมหวังตามที่ขอไว้ค่ะ
ค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เตรียมสิ่งที่จะไปขอพรแล้วก็ไปโยกหินกันเลยค่ะ
ค่ะ
ผมดิวแจงสีภูมิครับตอนนี้ดิวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับดิวพาท่านผู้ชมครับมาแอลที่นี่เลยกับอำเภอแม่ออนครับเพราะว่าที่นี่นะครับมีหินมหัศจรรย์ที่อธิษฐานโยกแล้วคอนจะมีโชคด้วย อยากรู้มันก่อมันแปรก่อตามดิวไปดีกว่าป้า
โดยหินที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะคะเขาเรียกว่าหินโยกหินคอนค่ะ รูปร่างลักษณะนะคะก็เป็นหินแกรนิตรูปทรงกลมๆมีอายุกว่า100 กว่าปี โดยคนที่มาขอพรหินก้อนนี้นะคะ อันดับแรกเลยต้องตั้งจิตอธิษฐานขอพร เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มือผลักที่ก้อนหินหากสำเร็จนะคะ หินก้อนนั้นก็จะขยับแต่ถ้าไม่ขยับก็แสดงว่าคุณแห้วรับประทานค่ะ แต่บางคนนะคะ แรงอธิษฐานกล้าแข็งแค่ใช้นิ้วแตะเบาๆหินก็โยกแล้ว
วิธีการกราบไหว้นี้ ทำจากใดครับครับ
แล้วแต่เฮาเจือเจ้าจุดธูปแล้วแต่เฮาจะถือ5 ดอก 7 ดอกเอกะและขอแต่เขาก็ถูกหวยกันเยอะแล้วนะที่เนี่ย
ก็เอาพวงมาลัยเอาข้าวตอกดอกไม้อย่างไปไหว้ที่หั่นเหมือนกันนะแต่ยายบ่ได้สัมผัสว่าเอาแตะแล้วมันจะคอนนี่ยายก็บ่ได้ไปแตะเนาะ
เรื่องปาฏิหาริย์นี่เคยเกิดขึ้นกับไอ้ก็ครับ
เคยครับแต่ อาชีพอะไรเราก้าวหน้าขึ้นครับ
จึงบอกเพื่อน
ตกสะเก็ดช็อตต่อไปนะคะจะ Amazing ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเนเน่ค่ะครั้งนี้เนเน่อยู่ที่ศูนย์ร บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตรงที่กระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับรองผู้ว่ากันเลยค่ะตามเรเน่มาเลย อ้าว เราจะขึ้นยังไงอ่ะเนี่ยไม่มีที่ขึ้น สับปะรดเต็มเลย ด้านนี้ดีกว่า
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มันต้องอย่างนี้สิคะพี่น้องชาวไทยค่ะ เป็นคนไทยด้วยกันห้ามทิ้งกันโดยเด็ดขาดรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อผ่านวิกฤตน้ำท่วมไปด้วยกันนะคะ
วันนี้มาทำอาหารเลี้ยงผู้ประสบภัยครับ
มาเลี้ยงกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ถามนิดนึงถามแบบนี้ทานกันกี่วันหมดที่อย่างนี้คะ
วันนี้แหละครับโอ้เดี๋ยวครึ่งวันก็หมดแล้วครับ
ครึ่งวันหมดเลย
แน่นอน
กะว่าไปแจกแถวไหนคะ
แจก ทุกแห่งที่มีปัญหาเราแต่ตรงนี้เราจะเน้นรายการผลิต เราผลิตทั้งข้าวทั้งไก่ทอดไก่ต้มนะมีปลาจิงจังรู้จักปลาจิงจังไหม
คือยังไงคะท่าน
ปลาตัวเล็กๆอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากทอดแล้ว
อาหารไม่บูดใช่ไหม
ไม่บูดแน่นอนเราเลือกอาหารที่ไม่บูดเก็บได้
คือวันนี้เราได้ ตั้งครัวมหาดไทยนะครับซึ่งจะประกอบอาหารสดๆเลยนะใส่กล่องยังร้อนไปแจกพี่น้องประชาชนที่บริเวณที่ในกทมและก็จังหวัดที่ข้างเคียงที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับทำปุ๊บใส่รถปั๊บรถจะคอยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเรา300 กว่าคนแบ่งสายเลย
รับรองว่าถึงแน่นอน
ถึงแน่นอนครับ
ครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะจะแปะแล้วเฟี้ยวแค่ไหนอย่าพลาดกันแน่ๆแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ
จึงบอกเพื่อน
สวัสดีค่ะ
จึงบอกเพื่อน
ส่งท้ายความสนุกวันนี้นะคะกับตกสะเก็ดเรื่องสุดท้ายนี้เลยค่ะที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานี่เองนะคะเขามีของแปลกค่ะเรียกว่าศาลเจ้าพ่อตาเดียวแต่ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตกสะเก็ดวันนี้นะคะแมงมุมอยู่ที่ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะวันนี้แมงมุมจะพาท่านผู้ชมนะคะไปแล่เด็กช้างค่ะโอ๊ยไม่ใช่ค่ะพาไปเล่นะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างหากนะคะมีฤาษีตาเดียวนั่นเองค่ะ
สาวเทคนิคผมยิกตากลมนี่วันนี้น้องแมงมุมของเรานะคะก็บุกมาถึงวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เลยค่ะจะพามาสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อตาเดียวแล้วทำไมต้องมีตาเดียวใช่ไหมล่ะสงสัยเล่าให้ฟังนิดนึงก็ได้สาเหตุที่ต้องมีดวงตาข้างหนึ่งนะคะก็เชื่อกันว่าเพราะเคยลองฤทธิ์กับพระนารายณ์แต่พ่ายแพ้ถูกพระนารายณ์ใช้ยอดยาคาเนี่ยทิ่มแทงจนตาบอดโอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย
รู้สึกว่า ถ้ามีใครบนบานอะไรนี่คงได้ตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาครับ
ส่วนมากเด็กที่นี้นี่เข้ามาขออะไรคะให้เรียนจบหรือว่ามันเผื่อ
ส่วนหนึ่งเรื่องการเรียนจบสองคือเรื่องของความเป็นอยู่
แล้วน้องเคยมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสื้อตาเดียวไหมคะ
อ๋อเคยค่ะ เขามาขอเกี่ยวกับการเรียนให้เป็นอยู่ที่โรงเรียนให้ดีอะค่ะ
ถามไทยดูกันหลายๆคนนะคะก็ยืนยันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆยิ่งใกล้วันสอบเมื่อไหร่นะคะจะเห็นเครื่องเซ่นเนี่ยมากมายกว่าปกติอีกคนที่นี่เขานับถือกันค่ะ
จึงบอก
ชาวบ้านนะคะเขาจะเชื่อถือกันว่าศาลนี้ค่ะเป็นเทพเจ้าแห่งความงามนะคะความรักค่ะสันติภาพและก็เป็นอาจารย์นะคะแห่งเทวดาและก็อสูรต่างๆค่ะก็จะคอยคุ้มครองนะคะนักเรียนทุกคนให้อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ศาลนี้นะคะเป็นเพียงศาลเล็กๆค่ะน้องปุ๋ยแต่ความศรัทธาของนักเรียนนะคะก็ยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าศาลไหนเลยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาติดตามกันค่ะเกี่ยวกับแก๊งนะคะที่แอบอ้างตัวเองเป็นตำรวจค่ะแต่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ค่ะ ค่ะ